Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and Thailand has three points at last. This is very happy. Today is very beautiful day. Thailand has very well deserved three points and this is really very important. I always believed Thailand. Thailand was playing very beautiful and I believe that Thailand can win France. We were watching the match live at the home together with my family. We were all supporting Thailand. My mother was saying, come on, beautiful girls of Thailand, you can do it. And it was so beautiful atmosphere, my friends, here. Even here, we supported Thailand and we are very happy. Very beautiful day, very beautiful news from Thailand. Uh, the translation of the video is breaking, the Thai girls turnaround wins the V N L Revival World Ranking Store. France surrenders, and we are gonna watch this video from Big Champion F C YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start. <laughs>
โอ้โห
โอ้โหฝรั่งเศสกี่ชีพโอ้ได้เห็นภาพสาวไทยกระโดดข้ามซุ้มมานั่งสำรองมาดีใจกันครับเป็นภาพที่ประทับใจมากๆครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
โอ้โห
Very impressive.
โอ้โห
เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรพิ
ปลดปล่อยปลดปล่อย
<laughs> Bravo.
ฆาตเกิดขึ้นจริงนะครับโอ้โหเอาชนะ
ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างครับโอ้โห
เอาเอาเอาแต้มก่อนนะนิกเอาแต้มก่อน
จริง คุณเอาแต้มมา
ชนะฝรั่งเศสล่าสุดสามต่อหนึ่งก็จะเข้าข้อของสามหนึ่งนะ
ผม ครับ ครับ
บวกมา หกจุดห้าสาม นะครับ
ครับ
อ่าก็ก็เอาคืนมาได้กึ่งหนึ่งแล้วกันสำหรับสาวไทย
ฮะ
แล้วก็แรงกิ้งเราก็จะขยับกลับไปอยู่ท็อป สิบสี่ ของโลกด้วยนะครับอ่า
ครับผมอ่ะยินดีกับยินดีปรีดากับทีมสาวไทยนะครับใครที่ยินดีปรีดากับทีมสาวไทยพิมพ์คำว่าสุดยอดเข้ามาให้เห็นหน่อยครับผมพิมพ์คำว่าสุดยอดเข้ามาให้เห็นหน่อยครับผม
Woo! Top fourteen. Bravo. Bravo.
คุณคุณก็สร้างเงื่อนไขให้มันยากนะ
ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้วิญญาณ เปลี่ยนบรรยากาศของทีมไปทั้งสัปดาห์เลยนะครับเปลี่ยนบรรยากาศของทีมไปทั้งสัปดาห์ครับจากการที่เราอยู่ในภาวะซึมๆจากการที่เราอยู่ในภาวะที่อยู่กับความโศกเศร้าและความเจ็บปวดในช่วงสามนัดที่ผ่านมาวันนี้เราจะกินอาหารเย็นอย่างมีความสุขทั้งทั้งแฟนวอลเลย์บอลและ
อืม
ก็น้องๆนักกีฬารวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเรา
Happy dinner.
ครับอ่ะหลายคนถามเข้ามาสถานการณ์ของไทยในตารางคะแนนตอนนี้เป็นยัง
โอเคครับ
Bravo.
ไงบ้างหลังจากลงสนามสี่
ครับ
นัดครบในสัปดาห์แรกที่ปักกิ่งประเทศจีนนะครับชนะหนึ่งแพ้สามนะครับ
UEFA, she played so beautiful, my friend. She is very young, but she is very playing very beautiful, very strong. I'm proud of you, UEFA. You're, you're so beautiful. The, the young players of Thailand, the, the setter, uh, the middle player, young middle players, they were all playing so beautiful. I want to congratulate you. Okay, Thailand's volleyball's future is very bright. I, I'm, I'm happy.
มีอยู่ เอ่อ สามแต้มนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ
ครับ
สิบสาม ของตารางเรียบร้อยครับ
Three points.
ก็ถีบเกาหลีลงไปอยู่ท้ายตารางนะครับ
นะครับอันอันดับแรกต้องบอกก่อนว่าโคตรดีใจเลยครับที่วันนี้สาวไทยเก็บเก็บชัยชนะได้นะครับแล้วเป็นการเล่นที่โอเคแหละอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ
เออ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเราก็ทำได้ดีกว่าสามแมตช์ที่ผ่านมาแบบว่า
Yes.
คนละคนละโลกเหมือนกันนะคนละคนละนี่เหมือนกันนะคนละแบบ
อืม อืม
คนละฟอร์มเลยอ่ะคือเป็นวันที่เราค่อนข้างที่จะ top form ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปทีละเซตนะครับ
And look at the list here. This is really very strong, very important opponents. France is very surprising. I didn't know that France was number nine. Very impressive, very surprising. I didn't know that before. Netherlands, Belgium, Canada, Dominic, Serbia. This is really very strong teams, my friends. China, of course. Okay, Thailand, uh, your your uh, job is very difficult, but you can make it. I believe you. You you can go top ten. Come on, you can go top ten.
เซตแรกเนี่ยนะฮะเราเราเราเปิดเกมมานะครับเรา วัดกับเขาอยู่ในช่วงต้นเซตนะครับยังไม่มีใครจับทางอะไรกันได้นะครับเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเราเรากลายว่าเราเรา
อา
สามารถที่จะ สร้างความคุ้นชินแล้วก็ปรับสภาพได้ก่อนเขานะฮะแล้วก็ด้วยลูกเสิร์ฟที่ดีของเรานะครับด้วยลูกเสิร์ฟที่ดีของเราทำให้ทางฝรั่งเศสเนี่ยเปิดบอลไม่ได้แล้วเซตแรกเนี่ยถ้าผมจำได้เนี่ยเราปิดการเล่นของทาง
Refa.
อีมานเอติอาเย่ได้เกลี้ยงเลยนะครับคือปิดในที่นี้คืออย่าว่าแต่ว่าจะตีฝ่าเลยนะครับเราทำเสิร์ฟใส่เขาจนเขาออกบอลให้ เอ็น ดี อาร์ เย่ตีไม่ได้เขาต้องแก้หัวเสาอย่างเดียวเพราะเขาต้องการตีใกล้นะครับแล้วเราก็
อืม
มีครบทุก skill เซตแรกถ้าผมจำได้เราเรามีทั้งบล็อกเรามีทั้งเสิร์ฟ ace แล้วก็มีการเล่นเกมบุกที่คะแนนเนี่ยเหนือกว่าเขาทุกมิตินะครับทำให้เราเก็บชัยชนะไปแบบว่าคนละมือเลยนะครับเซตแรกระหว่างเรากับฝรั่งเศสนะครับ ตัดมาในเซตที่สองครับโค้ชเซซ่าครับเซซ่าเอนาเดสของทาง
อืม
ฝรั่งเศสเนี่ยเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองในเซตแรกครับจัดการจัดระเบียบเกมรับใหม่นะครับจัดระเบียบเกมรับใหม่ให้ให้ยืนให้
Okay.
ให้มันห่างกว่านี้ไม่ต้องยืนชิดกันมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเริ่มเดาทางการเล่นของทางพิมพิชยาก๊กรัมย์ได้นะครับเริ่มเริ่มอ่านออกแล้วว่าไทยเนี่ยยกในส่วนของสามเมตรกลางกับสามเมตรหลังเป็นหลักนะครับก็เลยสั่งให้ ตัวบล็อกเนี่ยมาดูแลพิมพิชยาเยอะๆนิดนึงนะครับดูแลบริการทุกระดับประทับใจทำให้เราออกสกอร์ไม่ได้นะครับประกอบกับ ในเซตที่สองเนี่ยบอลเสิร์ฟของเราเนี่ยทำอะไรทางด้านของฝรั่งเศสไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะแม้แต่นิดเดียวนะฮะแล้วเราไปมีจังหวะที่โดนทาง
อืม อืม
ฝรั่งเศสเนี่ย run ไปชุดใหญ่เนี่ยสองชุดนะครับคือชุดแรกจากที่เสมอกันอยู่สามต่อสามเนี่ยเราโดนไปเก้าต่อห้านะครับแล้วก็ชุดชุดที่สอง
ครับ
These two young players, Natanicha and Vimonrat, very young and very impressive players. And uh, I saw that when Natanicha make block, her her uh, her enjoyable moments was so cute. She was clapping, she was enjoying so cute way. We uh, at home we we loved so much for Natachina. She was so so cute. She was so lovely. <laughs>
เนี่ยนะครับเรา โดนไปอีก จากที่เราตามเขาอยู่หกต่อสิบเอ็ดเนี่ยเราโดนเขาไปอีกเป็น อ่าไม่ใช่จากจากที่เราตามเขาอยู่เจ็ดต่อสิบเอ็ดเนี่ยเราโดนเขาไปอีกสิบห้าต่อเจ็ดนะครับซึ่งมันก็จบจบตรงนั้นเลยนะครับแล้วเราก็โดนเขาทิ้งไปสุดกู่ก็คือยี่สิบสามต่อสิบแต่ว่า
ครับ
จังหวะสำคัญคือจังหวะที่เราตามหลังสิบสามต่อยี่สิบสามเนี่ยเราดึงโมเมนตัมของเกมกลับมาแม้ว่าเซตนี้เรารู้ตัวกันอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ไล่ไม่ทันเพราะมันห่างสิบแล้วเขาต้องการ สอง
Beautiful captain.
เราได้คะแนนชุดใหญ่มานะครับ ถึงเอ่อห้าคะแนนเต็มๆนะครับแล้วทำให้เขาปิดเซตไปยี่สิบห้าต่อสิบเก้าแต่มันมีนัยยะของมันอยู่คือเราปรับสภาพแล้วเราก็เตรียมแผนที่จะมาเล่นในในเซตที่สามนะครับคือเซตสองเราเรียกได้ว่าเราบ้อแบ้เลยนะครับเราไม่ได้สู้เขาไม่ได้เลย
อืม อืม
ซัก skill เหมือนกันนะครับเขาก็
ครับ
เห็นภาพของเขาว่าเซตแรกเขาพลาดตรงไหนเขาก็ไปแก้มานะครับเซตเดียวกันครับกับกับกันครับในเซตที่สามครับโค้ชออสเกียรติพงษ์และชนะเกรียงไกรก็เห็นภาพของทีมตัวเองว่าเซตที่สองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราพลาดตรงไหนเราไม่สามารถที่จะทำเกมบุกใส่เขาได้เกิดจากอะไรบอลแรกไม่ดีเรายืนกันผิดตำแหน่งเรายืนซ้อนกันนะครับบอลเราจ่ายไม่หลากหลายนะครับเราทำเสิร์ฟไม่ได้เราไม่สามารถที่จะบล็อกเขาได้เซตสองเราบล็อกศูนย์เสิร์ฟ ace ศูนย์นะครับเซตที่สามเนี่ยเราก็
ครับ
มีการแก้นะครับเพิ่มความหลากหลายในการเล่นขึ้นมานะครับบอลออกหัวเสาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องทิ้งภาระไว้ที่พิมพิชยาคนเดียวแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเกมบอลกลางของเราเนี่ยกลับมาเริ่มที่จะปิดการเล่นของทาง
Yes. Yes.
ซี อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็น ดี อาร์ เอ ได้แม้ว่าจะไม่ได้ปิดได้ตลอดทั้งเซตนะครับแต่ว่ามันมามีจุดเปลี่ยนในช่วง คะแนนที่ทาง ฝรั่งเศสจะหนีเราไปเป็น
ครับ
สิบหกต่อสิบสาม นะครับเนื่องจากว่าจังหวะนั้นเนี่ยอิมาน เอ็น ดี อาร์ เอ เนี่ยได้เสิร์ฟนะครับแล้วเขาเองเนี่ยเสิร์ฟ ace ไปแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนของเขาในสนามเนี่ยไปยืนตำแหน่งผิดนะครับทำให้
อืมๆ
คะแนนที่เขาจะทิ้งเราไปเป็น สิบหกต่อสิบสาม เนี่ยมัน cannon กลับมาให้เราเป็น สิบสี่ต่อสิบห้า ทั้งๆที่เรารับบอลเสิร์ฟเขาไม่ได้แล้วนะครับนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆไล่เขาขึ้นมานะครับค่อยๆไล่เขาขึ้นมาด้วยบอลเสิร์ฟที่ดีนะฮะแล้วก็ด้วยการโจมตีที่หลากหลายแล้วด้วยความที่เราเสิร์ฟเคี่ยวขึ้นนะครับปิดการเล่นของเขาได้มากขึ้นลดข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วโยนข้อผิดพลาดไปใส่ให้เขานะครับก็ทำให้เรากลับมาคว้าชัยชนะใส่เขาได้นะครับในช่วงเซตที่สามในช่วง
ครับ
deuce นะครับไม่ไม่ถึง deuce นะครับชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามแต่จุดเปลี่ยนคือลูกที่เขาเสิร์ฟ แล้วเขาได้ ace ไปแล้วแต่ว่าเขาไปพลาดเองในการยิงตำแหน่งอะไรลูกนั้นน่ะสำคัญมากใครคิดว่าเซตที่สามที่เราได้มาลูกนั้นน่ะที่เขาเสิร์ฟ ace ไปแล้วแต่ว่าเพื่อนเขาไปยืนผิดตำแหน่งทำให้เรากลับมาได้เซตที่สามกดเลขห้าเข้ามาให้เห็นหน่อยว่ามันเป็น
อืม อา
อาจอาจจะเป็นชนวนสำคัญเลยนะในการที่ทำให้เรา สามารถที่จะยกระดับแล้วผลงานของเราบานปลายต่อมาในเซตที่สี่ได้นะครับส่วนในเซตที่สี่นะครับเซตที่สี่ ฝรั่งเศสหลังพิงฝานะครับเล่นด้วยความเครียดและความกดดันนะครับไม่สามารถที่จะดึงฟอร์มการเล่นของตัวเองในช่วง เซตที่สองกลับมาได้นะครับด้วยความที่สถานการณ์ของเขาเนี่ยพลาดอะไรไม่ได้นะครับแล้วโค้ชเซซ่าก็ ก็ใช้เวลานอกบทไปตั้งแต่ตามหลังเรา เดี๋ยวนะฮะโค้ชเซซ่าใช้เวลานอกบทไปตั้งแต่ตามหลังเราเอ่อ
อืม
เอ่อ ตามเซตที่เซตที่สี่ใช่ไหมเซตที่สี่โค้ชโค้ชถ้าใช้เวลานอกหมดไปตั้งแต่ตามหลังเราหกต่อสิบนะครับก็เลยทำให้
ใช่ใช่ อืมอืม
หลังจากนั้นขึ้นมาก็ไม่ไม่สามารถแก้เกมได้นะครับแล้วเซตนี้เนี่ยนะครับทางเอ่อเซรีไอผมชอบไปจำชื่อเซรีนเป็นกองหลัง บี จี ไง
<chuckles>
เซตเซตนี้เนี่ยทางอีมาน เอ็น ดี อาร์ เย่เองเนี่ยไม่รู้ว่าหมดแรงหรือว่าวันนี้มันไม่ได้ดั่งใจฟอร์มการเล่นของทางอีมาน เอ็น ดี อาร์ เย่เนี่ยเพี้ยนเพี้ยนสะเดาเลยนะฮะในช่วงเซตที่สี่ตี
ใช่ใช่
จากที่เคยตีได้มาสามเมตรหลังของเขาเนี่ยตีหายตีหายเนี่ยกลายเป็นตีเสียตีติดตีไม่ผ่านบล็อกนะครับเรื่องด้วยเราคือต้องชมว่าวันนี้เราทำเสิร์ฟได้ดีมากในช่วงเซตที่หนึ่ง
เออ
แล้วก็ช่วง
Yes, very beautiful serve.
ครึ่งหลังของเซตที่
Lots of aces.
สามนะครับแล้วก็ช่วงเซตที่สี่ทำทำเสิร์ฟได้ดีมากๆนะครับเลยทำให้เราปิดการเล่นของทางฝรั่งเศสได้ทั้งหมดแล้วเราอาศัยจังหวะที่ช่วงที่ฝรั่งเศสอ่ะมันไม่สามารถเบรกเกมได้นะครับไม่สามารถเบรกเกมได้นะครับเพราะเวลานอกเขาหมด
ครับ อืมอืม
challenge ก็หมดระดมทำแต้มใส่เขารัวๆเหมือนเขาโดนทุบเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทุบลงไปอีกนั่นแหละเราเป็นช่วงอาศัยจังหวะโมเมนตัมที่มันเหวี่ยงเข้าหาเราสุด
อืม อืม
กดเขาไว้ให้จมให้มันสนิทฆ่าเขาได้จริงๆนะครับก็เลยทำให้เราเอาชนะไปได้ในเซตที่สี่แบบ out class อีกเซตหนึ่งนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนนะครับสรุปผลการแข่งขันก็เป็นทางด้านของไทยเอาชนะฝรั่งเศส
อืม
ยี่สิบห้า สิบสี่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนนะครับส่วนอื่นๆที่อยากจะชมนะครับวันนี้คือเราสกอร์ของเราออกได้มากกว่าบีหลังนะครับก็คือในส่วนของตำแหน่งหัวเสานะครับวันนี้ทางวลิศราศรีทาเลอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนางเอกเลยนะครับเป็นนางเอกที่ขึ้นมาช่วยพี่บีมได้แบบว่าจริง
เอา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 แต้มก่อนไหมนิกเอาแต้มก่อน
คุณเอาแต้มมา
ชนะฝรั่งเศสล่าสุดสามต่อหนึ่ง
ผม
ก็จะเข้าข้อของ
ครับ
สามหนึ่ง นะ
ครับ
บวกมา หกจุดห้าสาม นะครับ
ครับ
อ่า ก็ก็เอาคืนมาได้กึ่งหนึ่งแล้วกันสำหรับสาวไทย
ฮะ
แล้วก็ ranking เราก็จะขยับกลับไปอยู่ top สิบสี่ ของโลกด้วย
Top
ผม
นะครับ
fourteen.
ยินดี
อ่า
Woohoo!
กับยินดีปรีดากับทีมสาวไทยนะครับใครที่ยินดีปรีดากับทีมสาวไทยพิมพ์คำว่าสุดยอดเข้ามาให้เห็นหน่อยครับผมพิมพ์คำว่าสุดยอดเข้ามาให้เห็นหน่อยครับผม
Awesome!
คุณคุณก็สร้างเงื่อนไขให้มันยากนะ
ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้วิญญาณ
คุณกดเลขก็ได้มันสุดยอดเออ
วิญญาณอะไรเข้าสิง วิญญาณอะไรเข้าสิงวิญญาณอะไรเข้าสิงไม่ทราบนะครับอ่าแล้วก็เป็นชัยชนะที่ทำให้เราเปลี่ยนบรรยากาศของทีมไปทั้งสัปดาห์เลย
เออ
Yes.
นะครับเปลี่ยนบรรยากาศของทีมไปทั้ง
This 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 victory uh, is amazing because the team's um, psychology was very deep. Uh, the players were crying. The atmosphere was uh, with lots of black clouds uh, ahead of the team. And with this victory, they will celebrate, they will enjoy, they will play smiling, they will play happy again. And I'm so happy for Thailand. This is very important.
ทั้งสัปดาห์ครับจากการที่เราอยู่ในภาวะซึมๆจากการที่เราอยู่ในภาวะที่อยู่กับความโศกเศร้าและความเจ็บปวดในช่วงสามนัดที่ผ่านมาวันนี้เราจะกินอาหารเย็นอย่างมีความสุขทั้งทั้งแฟนวอลเลย์บอลและก็น้องๆนักกีฬารวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเราจะขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยกันอย่างมีความสุขเราจะมีการเต้นระบำกันบนเครื่องบินนะครับผมกลับมาที่
อืม
Dance.
เกมนิดนึงนะครับวันนี้ที่เราเอาชนะ
Woo!
เออ
ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าหัวเสาของเราทั้งสองข้างนะครับยกระดับขึ้นมาช่วยทีมนะครับ แตกต่างจากสามวันที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงนะครับหัวเสาของเราวันนี้วริศรามีคะแนนไปสิบหกนะครับดลพรสินโพมี คะแนนไปสิบสาม
Sixteen points. Bravo.
นะครับเป็นพี่น้องจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนะครับส่วน top score ของเราก็คือพิมพิชยา ก๊กรัมย์เนี่ยก็มีไปสิบเก้าคะแนนนี่ก็นครนนท์วิทยาหกครับวันนี้เรียกได้ว่านครนนท์ช่วย
Woohoo.
ทีมชาติไทยเอาไว้นะครับในบรรดาเด็กสร้างของพวกเขานะครับ
Pimpichaya, bravo.
ขณะที่บอลกลางของเราวันนี้วันนี้ก็สุดๆไปเลยนะครับบอลกลางของเราทั้งทัดดาวแล้วก็วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับทัดดาวได้ไปเก้าคะแนนนะครับทัดดาวได้ไป
พี่
สี่บล็อกนะครับวิมลรัตน์ได้ไปสามบล็อกนะครับวิมลรัตน์ได้ไปหกคะแนนจากการตีสามแล้วก็บล็อกสามครับมือเซต
Nine points. Bravo. Bravo.
มือเซตของเราก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับวันนี้ทั้งคนที่ลงมาคนแรกอย่างทางณัฐนิชาใจแสนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับลิเบโร่ยิ่งต้องโคตรชมเลยครับวันนี้ทั้งทางพี่แป้นปิยะนุช แป้นน้อยนะครับแต่จริงๆชื่อเล่นเขาชื่อเอื้อยนะครับใครรู้บ้างครับว่าปิยะนุชจริงๆชื่อเล่นชื่อเอื้อยนะครับแต่เรียกกันไปเรียกกันมาเป็นแป้นเป็นเป็นก็เป็นปาวานกันก็ว่ากันไปนะครับเขาก็เปลี่ยนชื่อเล่นของเขาไปนะครับน้องเอ๋ยเองเนี่ยเกมแรกในแมตช์ระดับโลกเนี่ยไม่ได้มีความตื่นเต้นตื่นตระหนกอะไรเลยโอเคจริงอยู่ฝรั่งเศสไม่ใช่คู่แข่งที่หนักเท่าเบลเยียม
อืม ครับ
โปแลนด์แล้วก็ตุรกีแต่ต้องยอมรับว่าเด็กอายุกำลังจะยี่สิบเต็มหรือเพิ่งยี่สิบเต็มแต่เล่นได้ขนาดนี้ยังไงวันนี้ก็ก็ต้องชมเชยนะครับสำหรับด้านของน้องเอ๋ยแกรัตคำวงครับทำได้ดีกว่าน้องแบมครับนี้ต้องขอโทษน้องแบมด้วยเพราะน้องแบมในส่วนของสามนัดที่ผ่านมาน้องแบมไม่ได้อยู่ในมาตรฐานตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวเชื่อว่าน้องแบมจะกลับมาได้อยู่แล้วครับน้องแบมก็มีมาตรฐานของตัวเองอยู่ที่เคยทำได้ดีกว่านี้นะครับพรพันธ์เองวันนี้ก็ใส่สุดนะครับยอมอยู่ในบทบาทตัวสำรองแล้วก็ลงมาเปลี่ยนเกมลงมาช่วยทีมในสภาวะที่ทีมต้องการได้ในสภาวะที่นุกนิกเนี่ยเริ่มที่จะตื้อๆได้นะครับนุกนิกเองวันนี้ก็ไม่แย่นะครับส่วนสำรองที่วันนี้เราไม่ได้ใช้ก็จะเป็นศศิภพรจันทวิสูตรนะครับอัจฉราพรคงยศรวมถึงโมเมนะครับโมเมได้ลงบ้างไหมพี่แชมป์น้อยนะ
โมเมได้ลงอยู่แป๊บหนึ่งมา มาลงมาตี เอ่อ พรพรรณเกิดปราชญ์วันนี้จัดไปกี่ assist รู้ไหมนิก
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม assist โอ้โห ยี่สิบสาม assist ยี่สิบสาม แต้มมี error ลูกหนึ่ง แล้วก็นุกนิก
ครับ
สิบสอง assist นะครับ
อื
เปอร์
อ
จาก จาก เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งที่มีโอกาส อืม
ครับอืมก็ช่วงหลังก็ได้ยืนยาวๆคือมันก็สวิงเงี้ยครับวันไหนใครเล่นดีแม้จะออกซ้ายเป็นตัวสำรองแต่ว่าถ้าโค้ชเขาดูแล้วว่ามันลงมาแล้วมันทำให้เกมของทีมมันดีขึ้นเนี่ยมันก็ก็ได้อยู่อะครับส่วนอย่างอื่นๆที่น่าสนใจวันนี้เราเสิร์ฟ ace ไปรวมกันทั้งหมด เอ่อหนึ่งสองสามห้าลูกนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นจากสามเกมที่ผ่านมานะพี่แชมป์นะนะ
Okay.
อืมอืม
ฮะแต่ก็เสิร์ฟเสียเยอะไปนิดนึงนะครับวันนี้เราเสิร์ฟเสียไปถึงเจ็ดลูกนะครับขณะที่ฝรั่งเศสเสิร์ฟ
อืม
ace ใส่เราห้าลูกเท่ากันครับวันนี้เป็นวันแรกที่เรามีการเสิร์ฟ ace ที่เราไม่แพ้เขานะฮะส่วนเรื่องของการบล็อกครับเรื่องของการบล็อกฝรั่งเศสวันนี้ได้ไปทั้งหมด เอ่อหกแปดฝรั่งเศสได้ไปเก้าครับแต่ผมว่าของเราไม่แพ้นะครับวันนี้เราได้ไปทั้งหมดสิบบล็อกครับชนะบล็อกทีมจาก
Okay.
โอ้โ
ยุโรป
Bravo.
ห
ครับปรบมือดังๆครับผม
Bravo.
สุดยอดนะสุดยอดจริง
อืมนะฮะ ปรบมือดังๆครับวันนี้วันที่เรา peak มากๆนะครับแต่ชนวนสำคัญที่ทำให้เราชนะวันนี้ก็คือหัวเสาสองข้างกับลิเบโร่ครับน้องบีมก็เป็นอีกส่วนสำคัญแต่น้องบีมเขาอยู่ในเกรดนี้อยู่แล้วเขาเสถียรอยู่
อืม
Yes.
แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายแต่ว่าวันนี้มันมีคนที่ยกระดับขึ้นมาช่วยนะครับเกมรับโซนรับของเราช่วงเซตที่สามครึ่งหลังกับเซตที่สี่เหมือนวิญญาณญี่ปุ่นเมื่อเช้าเข้าสิงนะครับโคจิมะมาเองครับมาอยู่ในร่างของทาง
อืมอืม อืม
ปิยนุชแล้วก็ กัญญารัตน์คำวงนะครับไม่ต้องบอกว่าเราด้อยค่าคนไทยนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับจริงว่ารูปแบบการเล่นเกมรับตอนนี้คือญี่ปุ่นยังไงก็ไม่ก็ยังไงเขาก็เบอร์หนึ่งของโลกนะครับต้องขออนุญาตเอาวิญญาณเขามาใส่นิดนึงนะฮะฝรั่งเศสเองวันนี้ก็เป็นวันที่น่าผิดหวังแน่ๆแหละนะครับเพราะว่าเขาเองเขาก็ประเมินว่า เขาจะเก็บเกมเราให้ได้นะครับเขาจะเก็บเกมเราให้ได้แล้วก็ทาง
อืม
อีมานเอดีอาเย่เองเนี่ยก็คงจะ อยู่ใน moment ที่ ผิดหวังกับตัวเองนะครับวันนี้ตีไปถึงสี่สิบเอ็ดแล้วก็ได้แต้มมาสิบหกครั้งเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงครึ่งนะครับตีไปสี่
ครับ
Beautiful.
สิบเอ็ดได้แต้มมาสิบหกครั้งคือเขาทำกับเบลเยียมได้แต่เขาทำกับเราไม่ได้นะครับเนื่องด้วยเรามีการเสิร์ฟที่เคี่ยวจริงๆนะครับวันนี้ทำให้เขาเปิดบอลได้ไม่ถนัดนะครับแต่ว่าในลูกที่เราอ่านการตีของเขาผิดคือเราไปรวบกลางเนี่ยแล้วเขามาริมเนี่ยอันนี้ก็เขาก็ตีได้ตลอดก็ก็โอเคเป็นข้อดีของเขานะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสิร์ฟได้ดีเนี่ยเขายกหัวเสาเนี่ยยังไงก็ปิดการเล่นของทาง เอ็น ดี อาร์ เย่ได้ที่เซตแรกเนี่ยเขาไม่มีซีนเลยนะครับอืมก็ต้องชื่นชมตรงนี้ด้วยกับการวางแผนของ
อืม
Okay, so this is the end of the video, my friends. Uh, this is the first point of Thailand in the Nations Leagues, and this is very special. I'm so happy for you, Thailand. I'm so happy for these three points, and I wish you in the next matches you will continue to have points. This is gonna be a, a first point of the next points, my friends. I believe that you will have, uh, better matches, better points in the next matches, in the next weeks, and I hope we can meet at the finals. Finals of National Leagues. I, I wish you good luck. Thank you, Big Champion YouTube channel, for this video. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.